สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ปกรณ์วุฒิขอตัดงบศูนย์ต้านข่าวปลอมเหี้ยน ซัดผูกขาดความจริง เอนเอียงการเมือง ปิดปากประชาชน ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 ที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานการประชุม เข้าสู่การพิจารณามาตรา 16 กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย อภิปรายว่าตนขอสงวนความเห็นตัดงบกระทรวง DES ในโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอม โดยขอตัดทิ้งทั้งโครงการจำนวน 79,997,000 บาท สาเหตุที่เราไม่ควรให้งบประมาณกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เพราะโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินงานได้ตามวิสัยทัศน์และมาตรฐานที่เคยได้ให้ไว้ตอนจัดตั้ง นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่า ศูนย์การต้านข่าวปลอมตั้งขึ้นตามสมาพันธ์ทางวาจา 3 ข้อ คือ เป็นมาตรฐานสากล เป็นกลางไม่เอนเอียง และมีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคือ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้แบ่งข่าวออกเป็น 3 ประเภท คือข่าวจริง ข่าวปลอม และข่าวบิดเบือน ซึ่งตนเคยได้ให้ข้อสังเกตกับทางกระทรวงว่า การตั้งแบ่งแบบนี้ เพราะเป็นมาตรฐานตามสากล แม้ศูนย์ที่ใช้คำว่า Fake News ก็ยังมีปัญหา เพราะว่าในระดับนานาชาติก็เห็นตรงกันว่าคำว่า Fake News ไม่สามารถอธิบายปัญหาที่ซับซ้อน ที่จะเรียกว่า Information Disorder ได้ ที่มีการแบ่งประเภทตามเจตนาของผู้แพร่ข่าว หากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมสร้างข่าวปลอมเสียเอง ใครจะเป็นคนดำเนินคดี ดังนั้นเราจึงควรส่งเสริมองค์กรลักษณะนี้ให้เกิดความร่วมมือของภาคประชาสังคมและสื่อมวลชน ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นอิสระจากการเมือง มีความเป็นกลางมากกว่า ตราบใดที่ตรวจสอบมีงานข้อเท็จจริงอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐ เอาเงินภาษีประชาชนไปผูกขาดความจริงกับฝ่ายตนเอง ใช้อำนาจทางกฎหมายเป็นเครื่องมือในการปิดปากประชาชนอย่างปัจจุบัน ก็ไม่สมควรได้รับงบประมาณแม้แต่บาทเดียว นายปกรณ์วุฒิกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ